ตำไทยคือใส่น้ำตาลทุกให้ผมแน่
ตำไทยบ้านมึงบ่ใส่น้ำตาล
ผมบ่กินมันบ่มักหวานแหมเจ้ามาเถียงข่อยจังไงฮะข่อยเป็นผู้กินแหมเจ้าเป็นผู้เฮ็ดข่อยเป็นผู้สร้างข่อยผู้จ่ายเงิน
เอา ตำไทยบ้านมึงบอกว่าใส่น้ำตาล
ข่อยบ่กินน้ำตาลเจ้าข่อยใจบ่ดีนี่
มึงเห็นใส่เกียร์บ่
ใส่เกียร์ใส่ผงชูรส
นั่นโดนหกอันแหม
เจ้ามาที่เราถ้าอยากได้เยอะ
หวานหวานบ่ใส่น้ำตาล
ยังกับหวานหันไม่ใช่น้ำตาล
แม่น
โอ้ที่สั่งน่ารักจะมาซื้อมาเป็นนมถุงนึงข่อยใส่ให้หวานครับ
เฮ็ดให้ได้บ่ เอา
ซื้อมา
กลายเป็นคลิปไวรัลสุดฮาบนโลกออนไลน์ในขณะนี้ โดยมีผู้รับชมเป็นจำนวนมาก เมื่อทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิป ขณะที่พ่อค้าโรตีตัวตึง ปะทะกับแม่ค้าส้มตำตัวแม่ ความฮาจึงเกิด เพราะทั้งสองฝ่ายต่างสั่งอาหารแบบเอาคืนกันสุดๆ งานนี้ต้องไปดูว่าใครจะชนะ โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่า ทางด้านบังเล พ่อค้าโรตีอยากกินส้มตำไปสั่งตำไทยไม่ใส่น้ำตาล พร้อมกับบอกแม่ค้าให้ล้างครกให้ด้วย โดยทางแม่ค้าก็ไม่รอช้า สวนกลับทันทีว่าส้มตำบ้านไหนไม่ใส่น้ำตาล บังเรก็ตอบกลับไปว่า ผมไม่กิน ผมไม่ชอบหวาน มาเถียงผมทำไม ผมเป็นคนกิน เธอเป็นคนทำ ผมเป็นคนสั่ง เป็นคนจ่าย เข้าใจไหม จนสุดท้ายแม่ค้าส้มตำก็ต้องทำตามที่บังเรสั่ง คราวนี้แม่ค้าส้มตำสู้กลับ ถึงตาไปสั่งโรตีบ้างแล้ว ซึ่งได้สั่งโรตีไป6แผ่น เอาแบบหวานๆแต่ไม่ใส่น้ำตาล บังเรถึงกับยิ้มแล้วตอบกลับไปว่าทำไมสั่งน่ารักจัง สั่งแบบไม่ใส่น้ำตาล เมื่อเวลาผ่านไปแม่ค้าส้มตำได้สอบถามบังเรอีกว่าได้หรือยัง ส่วนบังเลก็ตอบกลับมาว่ากำลังจ้ากำลังจ้า ด้านแม่ค้าก็ได้ตอบกลับไปว่าอ้าวทำไมช้าจัง บังเลไม่รีบรอช้า ตอบกลับไปทันทีว่าอ้าวถ้าช้าก็มาทำเอาเองสิ ถ้าอยากได้เร็วลองมาทำดู ถือว่าเป็นการเอาคืนกันแบบสุดฮา ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เข้ามาแชร์คลิปต่อๆกันออกไป จนกลายเป็นคลิปไวรัลที่มีผู้รับชมเป็นจำนวนมาก บางก็เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ นานาถึงความน่ารักของทั้งคู่
เขามากิน
กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ภายหลังจากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาชี้แจง และอธิบายข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านชาบูปิ้งย่างแห่งหนึ่ง อยากให้ลูกค้าได้ฟังเสียงของพวกเรา ในฐานะผู้ให้บริการ และเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ทางเราได้รับสายจากผู้จัดการร้าน ในเวลาดังกล่าว ว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ 3 ท่าน ผู้ใหญ่ 2 เด็ก 1 กำลังโมโหเสียงดังที่ร้าน ขณะที่มีลูกค้าท่านอื่นๆ ใช้บริการอยู่ จากการสอบถามผู้จัดการร้าน ได้รับรายงานสาเหตุ ที่ทำให้ลูกค้าโมโหและไม่พอใจ เนื่องจากสาเหตุดังนี้ 1. ลูกค้าแจ้งว่ามีทิชชู่อยู่ในถาดคอนโด และในหม้อชาบูที่ลูกค้าทานอยู่ 2. ปูอัดมีรสชาติที่ผิดปกติ 3. เคยมาใช้บริการครั้งก่อน น้ำหวานที่ร้านมีรสชาติผิดปกติ ครั้งนี้ก็เจอทิชชู่ในหม้ออีก จึงขอเช็คบิลไป แจ้งว่าทานไม่ลงแล้ว หลังจากที่เข้าใช้บริการไปประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที ทางพนักงานและผู้จัดการร้าน รีบเข้าไปไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันที โดยที่ยังไม่ได้คิด แม้แต่จะตรวจสอบอะไร พนักงานทุกท่าน พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะบริการให้ลูกค้าทุกท่าน พึงพอใจมากที่สุด ต่อมาเราได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พบว่าลูกค้านำทิชชู่ที่เช็ดปาก วางไว้บนถาดคอนโด และใช้ตะเกียบคีบทิชชู่ลงไปในหม้อ เท่านั้นยังไม่พอยังต่อว่าร้านเราและพนักงานของเราในเรื่องนี้ ซึ่งพนักงานของเราตั้งใจให้บริการกับลูกค้า เต็มที่เพื่อที่จะบริการออกมาให้ดีที่สุด ขอโทษลูกค้าก่อนที่จะตรวจสอบ รับผิดทุกอย่างโดยที่ไม่มีคำถามอะไร เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจมากเท่าที่จะทำได้ แต่พอมาทราบแบบนี้ทางร้านเราและพนักงานเสียใจกับเหตุการณ์นี้มากๆ ลูกค้าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ลูกค้าต้องการอะไร เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว ยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ เมื่ออัสลีน อาริฟลิน นักร้องสาววัย 42 ปี จากมาเลเซีย เจ้าของบทเพลง Hi Hi Bye Bye ที่โด่งดังไปทั่วมาเลเซีย ได้ประกาศตามหาภรรยาอีกคนให้สามี เพื่อที่เธอจะได้โฟกัสไปกับการทำงาน และพัฒนาตนเอง โดยอัสลีนแต่งงานเป็นครั้งที่ 2 กับวาน โมฮัมหมัด ฮาฟิซาม สามีวัย 47 ปี เมื่อช่วงปี 2564 และต่อมาในปี 2566 ฮาฟิซามได้แต่งงานกับภรรยาคนที่ 2 ซึ่งเป็นแพทย์วัย 26 ปี เนื่องจากภาระงานที่รัดตัว ในปีนี้อัสลีนจึงหาภรรยาอีกคนให้กับสามี มาช่วยแบ่งเบาหน้าที่ภรรยา เพื่อที่เธอจะสามารถไปโฟกัสงานได้อย่างเต็มที่ ฉันมีงานยุ่งและงานของฉันต้องเดินทางไกล ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ก็เลยอยากหาคนมาช่วยทำงาน ดูแลบ้าน ดูแลสามี อย่างน้อยก็สบายใจที่มีคนมาช่วยดูแลเรื่องต่างๆ แต่หลังจากที่ฉันโพสต์รับสมัครภรรยาไป ฉันยังไม่เจอใครที่เหมาะสม จนสามีพบเธอคนนั้นด้วยตัวของเขาเอง ฉันคิดว่าเธอโอเคนะ เหมาะสมกับสามีดี โดยเธอได้เปิดใจยอมรับ แนวคิดการมีภรรยาหลายคน หลังจากเข้าร่วมการบรรยายทางศาสนา พร้อมเน้นย้ำว่าการมีภรรยาหลายคนไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน สามีควรปรึกษาภรรยาให้ดีก่อน เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาตามมา คนอาจคิดว่าเราจะอิจฉากัน แต่สำหรับฉัน ถ้าสามีทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ให้ความรักและความใส่ใจที่เพียงพอ ผู้หญิงก็จะไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันผู้ชาย แต่ถ้าภรรยารับไม่ได้ก็อย่าหาทำ เพราะจะส่งผลเสียให้ทั้งภรรยาและลูก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ เมื่อปีคศ 2022 มีกรณีที่หายากเกิดขึ้นในโรงพยาบาล ไถโจว มณฑลเจียงซู ประเทศจีน ผู้ป่วยหญิง2รายได้รับการวินิจฉัยว่ามีกรุ๊ปเลือด RH Now ซึ่งมันเรียกว่าเลือดสีทอง ซึ่งเป็นหนึ่งในกรุ๊ปเลือดที่มีค่าและหายากที่สุดในโลก โดยบังเอิญค้นพบกรุ๊ปเลือด RH Now ในร่างกายของผู้ป่วยหญิงที่เป็นโรคโลหิตจางอย่างรุนแรง ระหว่างการเจาะเลือดและทดสอบในเวลาต่อมา พี่สาวของผู้ป่วยก็ถูกค้นพบว่ามีกรุ๊ปเลือด RH Now เช่นกัน กรุ๊ปเลือด RH Now ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีคศ 1961 ในผู้หญิงชาวออสเตรเลีย โดยทั่วโลกก็ยังมีคนเลือดกรุ๊ปนี้อยู่น้อยกว่า 50 ราย จึงถูกขนานนามว่ากรุ๊ปเลือดทองคำหรือเลือดที่มีค่ามากกว่าทองคำ ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด RH Now สามารถถ่ายโอนเลือดไปยังหมู่เลือดใดก็ได้ แม้แต่ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด RH Line ที่หายากมากก็ตาม เนื่องจากเลือดของพวกเขาไม่มีแอนติเจนใดๆ จึงเรียกได้ว่ากลายเป็นมรดกอันทรงคุณค่าต่อทางการแพทย์และมนุษยชาติเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด RH Now ไม่สามารถรับกรุ๊ปเลือดอื่นได้ ยกเว้นกรุ๊ปเลือดเดียวกันเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากการสูญเสียเลือดมากกว่าคนปกติ แทบจะไม่มีการปลูกถ่ายอวัยวะจากผู้อื่นได้ ปฏิกิริยาปฏิเสธการถ่ายเลือดประเภทต่างๆ สามารถฆ่าพวกเขาได้เกือบจะในทันที ดังนั้นการค้นพบว่ามีเลือดกรุ๊ป RH Now ในมณฑลเจียงซูไม่เพียงแต่สร้างความตกใจให้กับวงการแพทย์เท่านั้น แต่ยังสร้างกระแสความสนใจให้กับความคิดของสาธารณชนอีกด้วย สำหรับการนัดบอดของสาวจีนคนหนึ่งที่ตัดสินใจไปเดทแบบหน้าสด ก่อนจะเจอคำพูดตอบกลับแบบเจ็บจี๊ดจากฝ่ายชาย โดยหญิงสาวคนนี้อายุ 33 ปี เธอมาจากมณฑลซานตง พ่อแม่มีอาชีพเกษตรกรรม เธอจึงเชื่อว่าความรู้จะสามารถเปลี่ยนโชคชะตา จากเด็กสาวชนบท ให้กลายเป็นบุคคลที่น่ายกย่องได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หญิงสาวรักษาผลการเรียนเป็นอย่างดี เมื่อเธอสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ เธอกลับมาทำงานที่บริษัทชั้นนำในประเทศจีน และมีรายได้ต่อปีมากกว่า 300,000 หยวน ราว1,500,000 บาท หญิงสาวสามารถขยับฐานะ มีบ้าน มีรถ ขาดเพียงแค่คนรู้ใจ เพื่อนสนิทของเธอจึงอาสาเป็นแม่สื่อ ช่วยนัดแนะหนุ่มคนหนึ่งให้กับเธอ โดยเลือกคนที่มีอายุไล่เลี่ยกัน เพื่อที่สามารถเข้าใจไลฟ์สไตล์กันได้ง่าย เมื่อถึงวันนัดบอด หญิงสาวตัดสินใจไปแบบหน้าสด เมื่อฝ่ายชายเห็นดังนั้น เขาก็วิจารณ์เธอทันที โดยบอกว่าการไม่แต่งหน้ามานัดบอด คล้ายเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายชาย และเมื่อเขารู้ถึงภูมิหลังของครอบครัวเธอ ที่พ่อแม่เป็นชาวนา เขายิ่งไม่ชอบใจไปใหญ่ รูปถ่ายกับตัวจริงต่างกันมาก คุณไม่ให้เกียรติผม คุณไม่แต่งหน้าเวลาออกไปข้างนอกหน่อยหรอ ด้านหญิงสาวตอบกลับไปว่า เธอจะแต่งหรือไม่แต่งหน้า ค่ามันก็เท่าเดิม มันไม่ได้ดูเปลี่ยนไปมากนัก แต่ทั้งนี้ฝ่ายชายยังคงแสดงออกว่าไม่พอใจ พร้อมไม่ลืมบอกให้เธอช่วยแต่งหน้าสำหรับการนัดบอดครั้งต่อไป หลังจากที่เธอได้ยิน เธอรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก เพราะเธอมองว่าการออกเดทไม่จำเป็นต้องแต่งหน้ามากเกินไป เธอจึงตัดสินใจเดินออกไป พร้อมบ่นว่าทำไมเพื่อนของเธอถึงแนะนำผู้ชายแบบนี้ให้เธอกัน